สวัสดีครับพี่น้องมามื้อนี้เมนูทอดไข่ครับผม อาหารแลงครับ ขั้นตอนแรกก็ใส่น้ำมันลงไปครับ ถ้ามันเดือดจักหน่อย แล้วค่อย ใส่ผักชะอมลงไปครับผม โอ้ย ควนตวดๆเลยครับ มันร้อนแรง ฟดจอดๆเลยครับเออ ถ้า มันเดือดแล้วก็ค่อย ใส่ ไข่ลงไปครับผมโอ้ยนะ ฟดจัดๆเลย เป็นตาแซ่บกันครับผมโอ้ตัดมาบัดนี้ หม้อสิสุกแล้วครับผมโอ้ แซ่บๆนำกันเด้อครับ ยามมื้อแลง เมนูทอดไข่ ใส่ชะอมโอ้ยปีนวับบาดทีนี้โอ้ย หน้าตาเป็นตาแซ่บครับผมสวัสดีครับ